เอาตามคำเรียกร้องของเอฟซีสมาชิกเฮาอยากเบิ่งตลาดบ้านบ่าวมีจัดให้พี่น้องผม ตอนนี้ก็น่าจะตี 5 ตี 5 กว่าๆ บ่ถึงตี 5 ครึ่งดอกพี่น้อง ก่อนอื่นมาเบิ่งหม่องที่เด็ดที่ดีของดีของแซ่บของนัวจากบ่าวเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าขอดอีหยังนี่ นี่ละตลาดบ้านบ่าวมี ไป เดี๋ยวจังวนมาหาเพิ่น มื้อนั้นเอานี่ไปต้ม คุ้มสุดคุ้มพี่น้อง แต่ว่าสิบ่แน่ใจอาจจะเอาใส่ไปต้มไว้ไปคั่วแล้วก็กับตัวนี้ นี่สิเอาตัวนี้อยู่ เดี๋ยวกลับมาเอาตัวนี้ แล้วก็ใส่
ไปลาบกินก่อนหมู่เลย
แล้วก็เนื้อโครง โอ้ เอาก่อนหมู่เลย สัน คุณพ่อปลัด คุณพ่อปลัดดาว โอ้ เสีย มันเสียไปไสล่ะคุณพ่อ นี่ดิ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่ติดลูกอ่อนนำนี่ นี่ เสียล้านเปอร์เซ็นต์ งัวน้อยออดวาด คันเบิ่งเสียแนวนี้ฮู้เลยว่าเป็นงัวน้อย วัดกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาคอกวางฝาก ห้วย กวางฝากเฮาก็มีเหมือนเดิมคือเก่า นี่ นี่ครับ เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวเฮากลับมา อุ้ย ตับเหลี่ยมมาบๆ ตับย้อนก็ได้มาพี่น้องนั่นเห็นบ่นี่
ติงตับบ่
แม่น ตับย้อนก็ได้มา ผ้าขี้ริ้วคันแทนา เดี๋ยวเฮามาจัดการ
นี่ต้มหมดตัวเลยครับ เป็นหมดตัวเลยครับ
ไข่หลัง พุ่นน่ะ ผ้าขี้ริ้ว 30 กีบดีเนาะนี่เนาะ มันผ้าขี้ริ้ว
หลายยากยาก
ว้าย ของยากเนาะ 10 บาท พายเซ่คือเก่าเนาะครับเนาะนี่ สามกำ 50 คือเก่าแม่นบ่ บ่ 20 โอ้
บ่ สามกำ 20 บ่แม่น บ่ กำละ 10 นั่นแหละ
อ๋อ กำละ 10 กำละ 10 เนาะครับ ดอมบ่มีโปรโมชั่นช่วงนี้ บักถั่วออกยากแล้ว ยังทอดเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็นเราก็ไปหาเสริมสวยให้คนผู้ดีขึ้นพี่น้องผม ตาโตเราก็ผู้ดีปานนี้ เอา บ่ซิมแล้วล่ะ <laughs> โอ้ คุณพ่อมาส่งตอนนั้นติเนาะ คุณพ่อเรามาส่งไว้ ปลาแดกที่เด็ดของเราคือปลาแดกกับหม่ำขี้ปลาเด้อ ส้มผักเสี้ยนแม่นเบิด เราแบบสไตล์ส้มปลาอยู่แล้ว ได้บ่ อันตุ้งๆ นั่นได้บ่
เซาต่อแล้ว
เซาต่อแล้ว บ่ได้กินดอกบ่าวมีคันว่าจังซั่น เพิ่นคือว่ายามนี่มันง่อยโตดโปดอยู่ไอ้เทิงต้นเขาโลดเขาล้มจังซี่ มันแม่นหรือบ่แม่นซะเดี๋ยวข้อยไปไต่เบิดคืนข้อยบ่เห็นอีหยังเลยแม่
บ่ล้มเด้อ
อยู่หน้าครับมันล้มนี่แหล้ว เป็นพืชอยู่แต่ว่าบ่เห็นอีหยังจักตัวง่อยอยู่เทิงหั่น ครับ มันสูงมันเลยล้ม พี่มาแล้ว ของแบกกะดินเฮา ฟังทางนี้ หน่อไม้ยังมีอยู่บ่ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ยังมียังมา เวลาตี 5 กว่าๆ พี่น้องผมนี่ ให้เบิ่งท้องฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันมีแฟลชมันมีอะไรคือจังมันแจ้งหลาย แต่จริงเนี่ยตอนนี้ตี 5 กว่าพี่น้อง ไปพี่น้องผม แม่ค้าแม่ขาย ลูกค้าบ่ทันมา ลูกค้าบ่ทันมาพี่น้องผม แต่ว่าแม่ค้ามาแล้ว นี่กระบองรุ่นเก่าจะเป็นแนวนี้ กระบองรุ่นเก่าจะเป็นแนวนี้ ผักรวมลาบของคุณแม่ลาว แยกก็มี บ่แยกก็มี เอาคิดเบิ่งเอาโลดไป แล้วเราดีเด้ เราฉลาดอย่างหนึ่งคือว่าเราเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยว่า นี่คือแตง เขาเอิ้นแตงอีหยังก่อนนี่
แตงกวา
แตงกวา อันนี้เด้
แตงลาย แตงโบราณเฮา
ผมกำลังคิดคำบ่ออก อันนี้เป็นแตงโบราณ เบิ่งเอานี่
แตงย่าน
บาดอันนี้เป็นแตงกวา บ่าวมีมากมากตัวนี้ ตำแซ่บ พ่อบ้านแปลกๆ สองนัดแล้วที่เรามาซอยแม่ออกลาว แสดงว่าบ่ได้ใกล้บ่อนเด้นี่
หินนะคะ หินค่ะ
วันอาทิตย์วันหัน หินคือบ่หิน
หินจ้ะ
หิน รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าหิน
ประกันเอาไปกินกับลาบเนี่ย
หินบ่หินเฮาก็พิสูจน์ได้ตั๊ว ดมก็ฮู้ตั๊ว
หิน
ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ทางหิน แทนวาซาบิได้เลยนี่ คันหมู่เจ้าเอาไปนี่ มัดละ 5 หรือ 10 บุนี่
วาซาบิ
10 บาทเป็นปุ้ม 10 บาทเป็นปุ้ม ลองเบิ่งแล้วเว้ยพี่น้องผม อีหยังนี่ ซุปบักมี่ ซุปบักหนุน 10 บาท
ซุปบักมี่แม่ยายสี
ซุปบักมี่แม่ยายสี แม่ยายสีคอนลอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปถามหาเราอีก บัดสร้างเหลือจักสีพอเตือง บ้านเฮาเหลือจักสี ตุยเย่เบิดแล้วบ่
แม่สีหมอ
ปิ้งใหม่ๆ อันนี้ก็ 10 เด้อพี่น้องนี่ ปิ้งใหญ่ๆ นี่
ทุกอย่าง 10 บาทหมดเลย
อุ้ย พอตึง บ่ามียืมไปผีปราสาทจักมื้อได้บ่นี่
บ่ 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 ผีสิย้าน
สิไปหาผีเป้าแม่ โอ้ย เป็นตาขังพี่น้อง เป็นตาขัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมายืม
บ่แม่นซุ่ม ซุ่มจังขัง
บ่แม่นซุ่มจังขัง
บ่มีเห็ดบ่ยาย
ไป เสื้อผ้าหน้าแพรเฮามี หมกหน่อไม้ ตัวละ 5 โอ้ ตัวละ 50 บาท ปานได้ฟรีบาทนี่ ของใหม่เด้เนี่ย ครับ หมกหน่อไม้ เอา หมกไก่ซั่นบ่ เอา ข้อยกำลังสิจะบอก คันจะว่า เออ ข้อยว่าเจ้าตัวปลอมสิดิ แต่เก่าเราก็ต้องขายแต่หมกไก่นั่นนะ คันบอกว่าหมกหน่อไม้ คันเราว่า เออ นี่ข้อยสิบ่ถามเราอีกต่อไปพี่น้อง ขอเอามือจุ่มได้บ่นี่ ลองเบิ่งพี่น้องผม ลองเบิ่งพี่น้อง เอามือเจ้ามาก่อนมา บ่ว่าซั่น
บ่ถอดมือ กูถอดแต่ไก่
บ่ถอดมือถอดแต่ไก่ โอ้ย ดากเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง มักแท้ๆ ที่บ่าวมีดากนี่ คุณนะ เป็นตาจัดแท้ ฮะ ดากใหญ่ก็บ่มักจังใดว่าซั่น เอ๊ะ เจ้าเว้าแบบนี้มันหมายความว่าจั่งใดแม่ยีนิว ถือมีดคนละเล่มเลยนะเฮา บักไฟพี่น้องผม ห้วย บักไฟคือมียามนี่ครับ มันออกยามนี่สมบูรณ์พ่อค้า ละไมใต้ ออกยามนี่ เฮ้ย ของหมู่นี่บ่เสียดอก ละไมว่าซั่น รสชาติดีกว่าบักไฟบ่ ห้วย มันก็หวานกว่าบักไฟแล้วเนาะ คันว่าบ่ได้ยี้ตาแหม หวานอยู่พี่น้อง หวานดีพร้อม โลเท่าใดบุนี่พ่อ 35 แนะนำให้กินบักอันนี้ คันคุณสิกินบักไฟ กินบักอันนี้ซะพี่น้อง มันสามารถกินกับข้าวได้ ตี 5 กว่าๆ มีเมฆครึ้มจักหน่อย ห้วย หมูน้อยแม่นุชตัวนี้ มื้อนี้มีหมูน้อย คุณแม่ฮู้ คุณแม่มาเบิ่งโครงแล้วฮู้เลยว่าเป็นหมูน้อย คุณแม่จัดเลยว่าซั่น กับแม่นุชจรินทร์ชื่นตาพี่น้องผม ทีมงานสี่จตุรเทพเพิ่น บ่าวมีก็เป็น FC ถึงสี่คนเด้บาดนี้ เขาไปกดไลค์กดแชร์แทบสิบ่ทัน มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งต้องแม่นพากันขยันลงพี่น้องผม ครับผม ใส่ย่างตับย่าง บุ้ย ตับมาเอเล่อยู่แต่แม่นุช
เยอะแยะ
อุ้ย ตับเหลี่ยมมากมาก
เยอะแยะ โอ้ย
แม่สัตว์มาจุให้เบิ่งแหน่ มาจะคำ คำเดียว แจ่วข่อยขมเถอะเด้ แจ่วขมเราก็บ่เอา เราบ่สนใจพี่น้อง
นี่ตับสวย
ๆ งามอีหลี โอ้ย ของมันจังเป็นของโปรดพ่อเมีย ข่อยคันข่อยกินข่อยย้าน FC ว่าไปญาติไอ้งานโกเมียดเอา
ขอรอ ขอรอพี่น้อง
ต้มครับผม เดี๋ยวสิไปกินน้ำต้มไปเลยพี่น้องผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเขียงหมูแม่นุชทุกเช้าวันอังคารเจอกันพี่น้องผม อันนี้น่าจะเป็นส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยเนาะนี่เนาะ ศพ 10 บาทจ้ำพี่น้องผม ของหวาน ของหวานผู้ใดผู้หนึ่งว่ามีบ่ฮู้ เอาแม่ใบมาแล้วบ่ ฮอกกะมาเฮ้อ มาโดนแล้วนี่ ฮอกกะมา เดี๋ยวเบิ่งว่าเราได้หยัง ของซอใหม่ก็เหมือนเดิม คือเอาใส่ไอ้แพ็คสี่ตัวอยู่ไส แพ็คสี่ตัวของซอใหม่ เอ้า 15 บาท เฮ้ย เรื่องจริงนะ เฮ้ย บ่แม่นทำท่าตกใจหรือว่าเป็นคอนเทนต์ บ่ามีตกใจเด้ พี่น้องเคยเห็นปลาทูเข่งละ 15 บาทได้สามตัววะ อุ้ยตาย ซื้อไปแจกคนก็บ่ผิดกติกาพี่น้องเอ้ย เอาวางไว้ 15 บาท ไปแจกเฮียนละตัวได้สามเฮียนพอดีพี่น้อง ได้ 3 คะแนนเลยดิ <laughs> มาสามไหม <laughs> เออ ฮะ โอ้ย สิทอดให้นำ มันก็ อันนั้นมันก็สิเกินไป ครับ ทอดใหม่ๆ เนาะ น้องคณิดา คุณหม้อกระทะเรา เอาไว้อยู่ได้ไหมนะ แต่ว่าเอาเขียว เอาอันนั้นไปโชว์ก็ได้ เอาอันอื่นก็ได้ แม่น เออ เอาตัวอื่นก็ได้ บักพริก กล้วยคานิดาแก้วสารคือยังปลูกเองได้นี่เนาะ มื้อใดก็ได้ ตะหวีงามๆ คุณแม่หมกอีหยัง
หมกเขียด จักบาท
เท่าไหร่นี่
10 บาท
ปานได้ฟรี ใส่ถุงไว้ อันนี้เท่าไหร่
20 ตัว
10 กับ 10 นั่นเถอะ
บักพริกมันแพง
บักพริกมันแพง
ตัวนี้มาเด้อตัวนี้ ฮะ บ่
หมกปลา
หมกเขียด
โอ้ย หมกเขียด หมกเขียดตั้งไฟ หมกเขียดตั้งไฟงามๆ
หมกเขียดใส่ตุ่มเด้
หมกเขียดใส่ตุ่มอีกต่างหาก
เขียดตุ่มบ่แม่นเขียดเลี้ยง
เอาอีหยังก่อนนี่ หมกหยัง
หมกปลาดุก
อันนี้หมกปลาดุก
ปลาดุกน้อย
หมกใหญ่ๆ อย่าบอกเด้อว่า 10 นี่
20 บาท
เออ หมกใหญ่ปานนี้ 10 บาทก็ห่วย
บ่ได้ฮอดเทือนเลย
ครับ ค่าใบตองก็จักสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ เออ
บักพริกบ่เอา
แม่ผู้ใหญ่ เอาแต่ข้าวคั่วนั่นล่ะ บักพริกคุ้มแม่ยายก็ตำเองก็ได้ดอก
ผักขี้เหล็ก
อุ้ย ปลาตงเด้นี่
แม่น ปลาตง
ปลาดุกน้อย ตงบาดแกงพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก แกงผักขี้เหล็กปูก็มี ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ช่ำๆ บักถั่วอีหยังก็เขาเอิ้นบักถั่ว
ถั่วพุ่มครับ
บักถั่วพุ่มผู้ ถั่วฝักยาว เรามีมาให้เบิ่งนี่ หุ่งโบราณ บักหุ่งแบบบ้านเฮา โบราณโบราณเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คันบ่เคยพ้อก็เบิ่งเอาซะในผักชี คันเดาบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือเม็ดยี่หร่าอยู่ บ่ว่าน่าจะแม่นผักชีเนาะครับเนาะ ในผักชีลาว ไปปลูกหอมสิได้บาดเกี่ยวเขา ข้าวต้ม บักนาวสอบเท่าไหร่คุณแม่
20 บาท
สอบละ 20 บาทของเจ๊ล้านคนสวย มีเบิด เราสิเบิ่งว่าการตลาดมื้อนี้ ช่วงนี้ ฤดูนี้ บัดอันนี้ ตำบลนี้ขายอิหยัง เราสิจอบ เพราะเราฮู้แล้วว่าเขาต้องการหยัง เราขายทันทีพี่น้อง
นี่ๆๆ หอมปลูกเนี่ย
นั่น บาดนี้เงินเราบ่ฝากธนาคารนี่เจ๊ล้าน เทคนิคการเก็บเงินของเรา โพนใดที่มันสูงๆ พี่น้องไปก้นอยู่ใต้โพนโลดเด้อ
เฮ็ดแบบเจ๊ตักนั่นแหล้ว ใส่ตู้เซฟไว้
ใส่ตู้เซฟไว้ ครับ ไปก้นนำกันจักมื้อพี่น้อง ซุปบักหนุนของลาวก็เหมือนเดิมคือเก่า เฮ็ดเป็นถาดกะเบิดคู่มื้อ คันบ่เบิดบ่กล้าเฮ็ดจังซี่ ผู้ใดสิมาเฮ็ดของถิ่ม อันนี้หอมปลูกเองแม่นบ่นี่ นี่ลักษณะ เฮาบ่ต้องแบ่งต้องเลือก บาดตัวนี้เด้ แล้วมันแซ่บ กินกับลาบงัวเนาะครับเนาะ กัดพวดพวดโลดพี่น้อง อันนี้ของคุณเกษตรนักสู้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งช่องลาวเด้อบ่เสีย แล้วก็เขียนว่าเกษตรนักสู้นั่นล่ะ เป็นแพอยู่ประมาณ 50 กว่าไร่พี่น้อง มีแต่ผักอันนี้ เขาเอิ้นผักบุ้งแก้ว
ใส่ตู้เซฟไว้บ่ต้องฝาก
บ่เสียดอก นาสิอยู่แถวใต้ฮ่มขามฮ่มใดหม่องเล่าลามงัวเป็นร้อยตัวเล่านั่นล่ะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ครับ คนรวยเพิ่นบ่ฝากธนาคารพี่น้อง เพิ่นฝังดิน เสียบ่าวมี อ้าว ไปตั้งกะขาย แม่นบ่คุณแม่ เอามาขายหวดขายติ๊บจั่งใดจะไปฮ้องมันนกอยู่นี่ โอ้ย ตาย มาขายติ๊บแล้วบอกมันนกเด้อ มันนกเด้อ ผู้ใดสิเชื่อ มีฮอดซอกขาหมดบาดนี่
ตั้งก็ขายบ่นี่
ไป
ตั้ง 55 แม่เนาะ
ไปพี่น้อง ปิดมาทางนี้ เฮาก็ไปสุดอยู่หั่น แล้วก็ไปเคียงซี้น วันนี้ทำกับข้าวเหรอ ดูข้างนี้หน่อยเนี่ย คนดูประจำบ้านนาสร้างพี่น้อง จักเอาเวลาใดไปนอน เฮ็ดหยังกินมื้อละสี่ห้าอย่างผู้เดียวอะ แล้วสามารถเอาไปขายได้ภายในมื้อนั้น บู๊ย จะไปกดจั่งใดคุณแม่ ป้าทีโท พี่น้องว่าสิก้นได้ง่ายๆ บ่นี่ เบิ่งเอานี่ เอา อันนี้คือหักเคิ่งเนาะ
แม่น
เรามาเบิ่งนี่ ซั่วสิไปจังซี่ ไปจังซี่ ลำนี้คือสุดนี่
แม่น
อันนี้คือปลายติ้งตีนมัน
แม่น แม่น
กดลงไปประมาณ 2 วาพี่น้อง จังสิพ้อมัน เป็นมันที่โคตรแรหายากสุดๆ ก็คือมันอันนี้แหละนี่
มันนก นี่ นี่ อันสุกแล้วไป บ่ บ่สุกค่ะ
โอ้ย ซั่วสิได้เต็มถาดจังซี่ เป็นตาเหงือดในการหาอีหลี
ยาวๆ ซั่น
อุ้ย ปลา นี่ปลาตงปลาตอนปลาธรรมชาติ เห็นบ่นี่ ไส้มันสิบ่ทอกันเด้ นี่ปลาลงตงเขาเจ้า นี่ดุกนา 100 เปอร์เซ็นต์ มันเหี่ยเด้อตัวหนึ่งน่ะ มันหลุดออกจังได๋บ่าวมีบ่ฮู้ เอานี่แหละครับ มาสุดกันอยู่นี่ เจอกัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดแจ่วไว้แล้ว เฮาสิดึกเลย อุ้ย พู้นน่ะ นำเสนอดีแต่เด้ เพิ่นกันมีของดี กับบ่าวเอ็ดของเฮา นี่งัวน้อยก็คืองัวน้อยอีหลีนี่ บีอุปปุ พี่น้องผม ผู้ใดฮู้ว่าเฮาต้องผสมอีหยังแหน่ ใส่อีหยังแหน่ แบบใด บอกบ่าวมีนะเด้อ บ่าวมีสิไปเฮ็ดไว้ให้ บัดยามมากินกับเพิ่นก็สิได้เอาแต่ตัวนี้มาพี่น้อง อ่ะ กับเคียงซี้นบ่าวเอ็ดของเฮา ป๊าด มื้อนั้น คลิปนั้นยังบ่ทันได้ลงเลย ที่เฮาไอ้ แม่น ที่เฮาน่องลายงามๆ นี่ เบิ่งเคียงข้าวเล่าที่ครบ บ่เป็นคันแทนาเครื่องในที่สายจุมักน่ะ ก็คืออยู่นี่ให้เบิดพี่น้องผม ไป จวด อาทิตย์หน้าเจอกันพี่น้องผม แล้วก็ไปเจอกันอยู่โคกกลาง บ่าวมีบ่ได้ไป 2 อาทิตย์แล้ว เพราะว่ามันติดภารกิจมันแล้วมันก็ลำบากจักหน่อย อ่ะ เจอกันพี่น้องผม